รายงานผลการปฏิบัติงาน ประกอบการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายคุณาธิป จำปานิล รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนชุมแพพิทยาคม นายคุณาธิป จำปานิล เกิดเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2532 ปัจจุบันอายุ 33 ปี ภูมิลำเนา อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ปี 2551 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนชุมแพศึกษา ปี 2556 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการสอนภาษาไทย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปี 2559 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น บรรจุเข้ารับราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย โครงการผลิตครูมืออาชีพ เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2556 ณ โรงเรียนภูเวียงวิทยาคม ปี 2559 ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ครู คศ1 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนชุมแพศึกษา วันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนชุมแพพิทยาคม นายคุณาธิป จำปานิล ได้ปฏิบัติงานเพื่อบริหารจัดการสถานศึกษา ในหน้าที่รองผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ ดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการ ได้ร่วมกับผู้อำนวยการสถานศึกษาและครู วางแผนและดำเนินการโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการตรวจสอบความเหมาะสมของหลักสูตรสถานศึกษา จัดเก็บข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตรวจสอบการบันทึกปพ และการบันทึกคะแนนในระบบ SGS เพื่อเป็นฐานข้อมูลรายบุคคล เปิดโอกาสให้ครูได้พัฒนาตนเองตามความสนใจ เช่น การอบรมการจัดทำข้อตกลงการพัฒนางาน การอบรมครูการศึกษาพิเศษ มีการพัฒนาครูด้วยวิธีการร่วมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ การจัดการความรู้ส่วนบุคคล พัฒนาห้องสมุดและห้องปฏิบัติการให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน จัดการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้วยวิธีการที่เหมาะสมกับธรรมชาติวิชา เช่น การลงมือปฏิบัติ การจัดนิทรรศการแสดงผลงาน การสอบข้อเขียน การประเมินแฟ้มสะสมงาน โดยผู้บริหารสถานศึกษา และผู้ที่ได้รับมอบหมาย ได้นิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมิน และมีการรายงานผลการดำเนินงาน นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้มีกิจกรรมพัฒนาทักษะด้านการอ่านและเขียนภาษาไทยอย่างเป็นระบบ ด้านการบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ได้ร่วมกับผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครู จัดทำแผนปฏิบัติการ โดยเน้นการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ทำให้เกิดการบริหารงบประมาณที่เป็นไปตามระเบียบการเงิน พัสดุ มีการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา เช่น การขอรับสนับสนุนทุนการศึกษาสำหรับนักเรียน และการระดมทุนจากศิษย์เก่า ครูเก่า และอดีตผู้บริหารเพื่อพัฒนาโรงเรียน ด้านการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาวิชาชีพ ได้ร่วมกับผู้อำนวยการโรงเรียน จัดทำแผนการบริหารงานบุคคล และกำกับให้มีการดำเนินงานตามแผน ให้ครูได้สอนตรงตามวิชาเอกและความถนัด ขอสนับสนุนอัตรากำลังในวิชาเอกที่ขาดแคลน เป็นแบบอย่างด้านการมาปฏิบัติงาน ความตรงต่อเวลา การแต่งกาย การใช้วาจาที่สุภาพ นอกจากนี้ยังได้ให้คำแนะนำให้ครูทุกคนได้จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานที่สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสนับสนุนการเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครบทุกคน ด้านการบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ได้ร่วมกับผู้อำนวยการวางแผนการบริหารงานทั่วไป ทั้งด้านธุรการ อาคารสถานที่ โดยคำนึงถึงความสะดวก ปลอดภัย คุ้มค่า เกิดประโยชน์สูงสุด มีบทบาทในการกำกับ ติดตาม แผนการใช้อาคารสถานที่อย่างเป็นประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังจัดให้มีการประชุมผู้ปกครองเพื่อประสานสัมพันธ์ กำหนดการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายผู้ปกครองในกิจกรรมของโรงเรียน เช่น งานครบรอบการก่อตั้งโรงเรียนครบ 30 ปี การจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา การจัดกิจกรรมแห่เทียนพรรษา เป็นต้น มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เช่น การเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขัน ได้ส่งเสริมทักษะอาชีพ จากการแปรรูปข้าวทับทิมชุมแพ การสร้างสรรค์งานฝีมือด้านศิลปะและคหกรรมศาสตร์ การสนับสนุนนโยบายเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษา และการจัดให้มีคำปรึกษาด้านจิตวิทยาแก่นักเรียน นอกจากนี้ยังได้มีส่วนร่วมในการออกแบบนวัตกรรม การบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โดยใช้นวัตกรรมช้างน้าวโมเดล บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนชุมแพพิทยาคม จากการปฏิบัติหน้าที่ก่อให้เกิดผลจากการบริหารจัดการดังนี้ โรงเรียนชุมแพพิทยาคม ได้รับโล่รางวัลการประกวดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ด้านอาชีพและผลิตภัณฑ์ 1 โรงเรียน 1 อาชีพ 1 นวัตกรรม นำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ภายใต้โครงการ Connect ED รางวัลชนะเลิศ ด้านอาหาร เครื่องดื่ม และสมุนไพร ครูได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม ระดับเขตตรวจราชการ และเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 7 คน นายคุณาธิป จำปานิล ได้รับรางวัลผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศการประกวดสุนทรพจน์ งานเปิดโลกวิชาการ เปิดบ้านครูภาษาไทย ณ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นายคุณาธิป จำปานิล ได้รับรางวัลศิษย์เก่าทรงคุณค่า สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา รอบที่ 1 แฟ้มสะสมงาน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี วิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธร มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย และมหาวิทยาลัยพะเยา จำนวน 23 คน คิดเป็นร้อยละ 67 ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด ผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ระดับจังหวัดขอนแก่น กลุ่ม 5 โรงเรียนชุมแพพิทยาคม ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขัน 41 รายการ ได้รับรางวัลเหรียญทอง 27 รายการ เหรียญเงิน 8 รายการ เหรียญทองแดง 2 รายการ นอกจากนี้โรงเรียนยังเป็นสถานที่ศึกษาดูงาน ด้านการเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โรงเรียนชุมแพพิทยาคม สร้างโอกาสทางการศึกษา สร้างคุณค่าสู่สังคม